นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับวันนี้ถ้าเกิดเสียงไม่ค่อยชัดนี่ก็ต้องขอขออภัยด้วยไม่ค่อยสบาย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่ว่าวันนี้ดีนะอากาศเย็นมาก
ใช่ ถูกต้องเลยนะครับเมื่อวานก็ฝนตกวันนี้อากาศเย็นพรุ่งนี้อาจจะร้อนก็ได้
ยังไงก็ต้องรักษาสุขภาพไปด้วย
ถูกต้องเลยครับเดี๋ยวจะเป็นแบบผมเอานะครับอ่าโอเคครับเรามาดูที่ข่าวแรกกันดีกว่านะครับกับงานโอ้โหที่เรียกว่าเป็นงานที่อลังการมากๆนะครับสิน
ครับ ใช่เรียกว่าเป็น
สินสอดนี่เป็นร้อยล้าน
งานช้างเลยก็ว่าได้นะคุณ
ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่านี่เลยนะครับมีการขี่ขี่ม้ากันด้วย
อ่า
นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูงานของคุณกระแตกันครับ รายงานกันนะครับตั้งแต่ สิบนาฬิกาในรายการ Entertainment Day ครับกับงานมั่นของกระแตสุภักษรกับเจ้าบ่าวนักแข่งรถหลุยอาทิตย์ครับวัย สามสิบสอง ปีที่มีการจูงมือกันเข้าพิธีมั่นตามแบบล้านนาประยุกต์ครับที่โรงแรมดาราเทวีที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยงานนี้นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนประมาณ หกโมงครึ่งก็มีการทำบุญตักบาตรตามประเพณีจากนั้นเวลา เก้าโมงเก้านาทีครับเจ้าบ่าวนี่ขี่ช้างนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นงานช้างนะครับ
อ่าขี่ช้างนะ อ่า
แล้วก็มีรถม้ามีการแห่ขบวนขันหมากผ่านทุ่งนาด้วยเออเรียกว่าอลังการมากนะครับก็จะมีบรรยากาศที่สวยงามให้ได้ดูกันนะครับไม่แพ้กับเพื่อนเจ้าสาวโอ้โหมีมากมายครับสาวสวยของเราไม่ว่าจะเป็นคุณครีมเปรมศินีนะครับหนิงปณิตาเมพิชนาและก็เป้ยปานวาดครับที่ก็มีการมาอวดความสวยในชุดแม่หญิงล้านนาเรียกได้ว่านะครับงานนี้สาวเมืองเหนือยังต้องชิดซ้ายเมื่อเจอพวกเธอเลยครับ
ครับ
นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงของทั้งสองฝ่ายมาร่วมกันเป็นสักขีพยานเป็นจำนวนมากครับซึ่งกว่าเจ้าบ่าวหลุยอาทิตย์นะครับจะสามารถฝ่าด่านประตูเงินประตูทองเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโอ้โหเล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียวครับรวมถึงเจ้าสาวกระแตเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยแหละครับทั้งสองคนเลยเพราะว่าต้องออกแรงทำท่านี่ที่เราได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับกว่าจะผ่านประตูเงินประตูทองมาได้ครับ
ขอดูท่าที่เจ้าเจ้าสาวตอนแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก
เที่ยวเรา มา อ่ะ มา ถ่ายไปหนึ่งสอง ดังนะดังๆนะ
ผัวมารับแล้วเมียจ๋า
เดี๋ยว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 เอามาเอามามาหนึ่งสองสาม
ผัวมารับแล้วเมียจ๋า
เลิกเที่ยว
เลิกเที่ยวอาบอบนวดและเราแล้วจ้า
ยาที่คิดว่ากระแตจะไม่ให้ทำอีกเลยในชีวิตนี้ หลังจากแต่งงาน
ไม่ให้เที่ยวเราครับ
เดี๋ยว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 ช่วยหน่อยได้ยินไหม ภาพยนตร์เรื่องแรกเขามีท่า ท่านั้นชื่อว่าท่าอะไรคะ ทำด้วยไหมทำด้วย
ทำด้วยสิคะทำตอบให้ดูก่อนค่ะ
เจ้าบ่าวจำได้ไหมเนี่ย ขอดูท่าที่เจ้าเจ้าสาวตอนแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก
อ่ะเดี๋ยวคนอื่นไม่รู้ว่าของร่อนเป็นยังไงช่วยทำได้ดูหน่อยสิคะอ่ะของเราง่ายๆเอาเลย
อ่าตอนนี้คำตอบถูกครับแต่ว่าตอนนี้ขอแสดงให้ดูว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะเอ๊ะของร่อนเป็นยังไงแล้วนะช่วยทำท่าให้ดูหน่อย อ่า สามสี่เริ่มค่ะอ่า เขาม้วนเร็วขนาดนี้เลย ของเราช้าๆค่ะช้าๆสมอง
หลังจากนั้นนะครับก็มีพิธีบายสีแบบล้านนาขึ้นครับโดยเจ้าบ่าวเนี่ยหอบเงินสดสิบล้านบาทเลยนะครับแล้วก็ทองคำอีกหนึ่งร้อยบาทมาขอเจ้าสาวครับซึ่งกระแตสุภักษรนะครับก็เปิดใจเพียงสั้นๆว่าคบหากันมาเป็นเพื่อนเนี่ย แปดถึงเก้า ปีแล้วเริ่มศึกษากันจริงๆก็ประมาณสามปีเศษครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากโดยค่ำวันนี้นะครับก็จะมีงานปาร์ตี้ฉลองกันด้วยส่วนพิธีงานแต่งนะครับจะมีวันจะมีขึ้นครับในวันที่ห้ามีนาคมนี้ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพครับเรียกว่าพิธีหมั้นครั้งนี้นะครับชุดของเจ้าสาวกระแตสุภักษรเนี่ยสวยสะดุดตากว่าหลายๆชุดครับเพราะว่าได้ดีไซเนอร์ฝีมือดีครับอย่างคุณปลาสุดจิตนะครับแห่งห้องเสื้อฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอนั่นเองแล้วก็ร่วมออกแบบนะครับกับคุณเกศินีกล่ำยูสุขต้องบอกเลยนะครับว่ามูลค่าของชุดสวยๆสามชุดเนี่ยก็ประมาณเจ็ดหลักด้วยกันครับแล้วก็เป็นชุดไทยประยุกต์ตามสไตล์ล้านนาครับชุดแรกนะครับเป็นชุดไทยประยุกต์ที่ออกแบบสำหรับพิธีทำบุญตักบาตรยามเช้าด้วยเสื้อนะครับตัวเสื้อเนี่ยเป็นผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสสีขาวคอปืนครับตัดต่อลวดลวดลายลูกไม้สุดวิจิตรพร้อมกับเล่น layer ครับแทรก cutting จับจีบด้านระบายด้านหน้าครับแล้วก็ด้านหลังตัวกระโปรงเนี่ยเป็นผ้าไหมครับแล้วก็นุ่งป้ายผ้าไหมไทยนุ่งป้ายขออภัยครับโชว์ลวดลายทอผ้าสวยงามมาก
และชุดที่สองนะครับก็เป็นสีแดงสุดสะพรึงครับงดงามด้วยลวดลายการปักใบอย่างประณีตครับด้วยการใช้ปล้องอ้อยสีทองคำแทรกเกล็ดเกสรสีแดงนะครับวาดลวดลายอย่างอ่อนช้อยระยิบระยับแวววาวนะครับด้วยงานปักที่พิถีพิถันครับ ชุดที่สามนะครับก็เป็นงานออกแบบประยุกต์ชุดไทยล้านนาผสมผสานผ้าไหมไทยใช้ผ้าไหมไทยสีทองอ่อนสอดดิ้นตัวเสื้อเนี่ยก็เป็นเกาะอกเข้ารูปแบบ cutting สุดเนียบครับและการต่อลวดลายแบบโชว์ความงดงามของการวางลวดลายผ้าไทยตัวกระโปรงเนี่ยก็จับจีบหน้านางประยุกต์โชว์ความอ่อนหวานครับด้วยการจับชายพกเรียงซ่อนเอ่อเรียงซ้อนนะครับผ้าอย่างบรรจงส่วนชุดของเจ้าบ่าวนะครับหลุยอาทิตย์ก็สวมชุดสูทแบบไทยประยุกต์ด้วยผ้าไหมที่คัดสรรเป็นอย่างดีครับพิธีแต่งงานนะครับแบบล้านนาก็เหมือนเหมือนกับพิธีแต่งงานแบบไทยทั่วไปแต่ว่าก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อมือนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เมื่อกี้พูดผิดไปสักนิดนึงนะครับตอนแรกบอกร้อยล้านมันร้อยบาทเป็นทองคำร้อยบาทกับเงินสดอีกสิบล้านบาท
แต่คูณกันก็ถึงร้อยล้านอยู่นะคุณ
โอ้ยก็เยอะเหมือนกันนะนะครับหนึ่งร้อยบาทก็คูณเป็นตอนนี้
ใช่ไหมครับ
สองหมื่น กว่าบาทนะครับทองโอ้โห
ถูกต้อง ซึ่งงานนี้นะโอ้โหเรียกว่าคึกคืนที่เดียวชอบนะที่เจ้าบ่าวที่ต้องมีปั่นจิ้งหรีดก่อนจะผ่านประตูเงินประตูทอง
ผมผมชอบที่เขาขี่ช้าแล้วก็ตะโกนออกมาเมื่อกี้ที่บอกว่าอืมมารับแล้วนะครับเออน่ารักดี
เออ <laughs> แล้วก็มีการสัญญาด้วยนะว่าเลิกเที่ยวแล้ว
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วนะครับ
<laughs> ดูเป็นเด็กดีเลยทีเดียวนะฮะ
ถูกต้องนะครับ
อ่ะ